สามก๊กตอนที่ 39 ซุนกวนตัดสินใจรบด้วยโจโฉ ซุนกวนก็มีความวิตกนักพอดีนางงอกกไทผู้เป็นแม่เนาจึงว่า ตอนที่ผู้พี่เจ้าตายการข้างในให้ปรึกษาเตียวเจียวการข้างนอกให้ปรึกษาจิวยี่ ซุนกวนก็เพิ่งรำลึกถึงจิวยี่ได้ก็มีความยินดีจึงเรียกจิวยี่เข้าไปพบเพื่อปรึกษา ฝ่ายจิวยี่เข้าพบขงเบ้งเลโลซกจิวยี่จึงว่าให้อ่อนน้อมด้วยโจโฉ ฝ่ายขงเบ้งจึงเข้ายุเย่จิวยี่ให้สู้รบโดยอ้างว่าโจโฉมากังตังต้องการสองนางไปบำเรอชื่อว่า นางเสียวเกี้ยวกับนางไต้เกี้ยว จิวยี่ได้ฟังดังนั้นก็โกรธด้วยว่านางเสียวเกี้ยวเป็นภรรยาของตัวอยู่นั่นเอง แล้วเข้าพบซุนกวนเพื่อเสนอให้เข้าสู้โจโฉ ซุนกวนจึงตัดสินใจเด็ดขาดให้จิวยี่ถืออาญาสิทธิ์ทั้งปวงแล้วเข้ารบด้วยโจโฉ ฝ่ายจิวยี่เห็นขงเบ้งหลักแหลมรู้น้ำใจคนจึงว่านานไปจะเป็นศัตรูต้องรีบกำจัดเสีย ครั้นอยู่มาเล่าปี่รู้ข่าวว่าซุนกวนตัดสินใจตีโจโฉจึงจัดแจงพลทหารสิ้นไปตั้งอยู่ณเมืองแฮคา จิวยี่จึงแซงทำอุบายเชิญเล่าปี่มาปรึกษาราชการที่เมืองกังตังหวังลอบฆ่าเสียเล่าปี่จึงพากวนอูมาด้วย ทหารจิวยี่เห็นกวนอูจึงเกรงกลัวยิ่งนักมิอาจทำอันตรายเล่าปี่ได้ ฝ่ายขงเบ้งรู้ว่าเล่าปี่มายังกังตังจึงเข้าพบแล้วว่าเดือนอ้ายแรม5ค่ำให้จูล่งมารับณริมฝั่งแม่น้ำ แล้วเล่าปี่ก็ลากลับไปณเมืองแฮคา